สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันพระนะคะ วันนี้เราก็พาคุณพ่อออกมาไหว้พระนะคะ เนื่องจากคุณพ่อชอบทำบุญมากเลยค่ะ วันนี้เราจะไปกันที่วัดแกะสลักพระใหญ่นะคะ ที่อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ค่ะ แล้วเมื่อเราเดินทางมาถึงนะคะ เราก็แวะกราบไหว้นะคะ กราบไหว้สักการะบูชาพระพุทธรูปนะคะ ที่อยู่ในถ้ำเล็กๆ อยู่ด้านซ้ายมือนะคะ เมื่อเราเข้ามาเราก็จะเห็นเลยค่ะ ก็แวะกราบไหว้สักการะบูชา แล้วก็ขอพรนะคะ ขอพรขอโชคขอลาภนะคะ ค่ะ และพระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาหินที่นี่นะคะ มีชื่อว่าพระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิ หรือหลวงพ่ออู่ทอง ตั้งอยู่ใกล้วัดเขาทำเทียมนะคะ ที่หน้าผามังกรบิน ณ พระพุทธมหาสถานเมืองโบราณอู่ทอง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ค่ะ แล้วเมื่อเราพาคุณพ่อไหว้พระใหญ่นะคะ พระแกะสลักที่อยู่ด้านหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็พาคุณพ่อเข้ามาในถ้ำค่ะ ที่อยู่ด้านหลังนะคะ จะมีที่สักการะบูชาองค์พระพุทธรูปที่แกะสลักอยู่ในถ้ำมากมายเลยค่ะ ให้เรามากราบไหว้ขอพรนะคะ ค่ะ ก็ตามความเชื่อของคนไทยนะคะ พระพุทธศาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเป็นความเชื่อของคนไทย ซึ่งเป็นที่พึ่งทางใจนะคะ เราไม่รู้หรอกค่ะว่าการขอพรของเราจะประสบความสำเร็จจริงหรือไม่ ทุกอย่างก็อยู่ที่ตัวเราด้วยนะคะ ถ้าเรามัวแต่นั่งแต่นอนทุกอย่างก็คงไม่ประสบความสำเร็จแน่นอน มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยว่าเราจะทำดีหรือทำไม่ดี ขยันหรือไม่ขยัน ทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเราทุกอย่างเลยค่ะ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงที่เราได้เคารพบูชาล้วนเป็นที่พึ่งทางใจ เมื่อเราไม่สบายใจเราสามารถมากราบไหว้และขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ เพื่อให้เราสบายใจและก็เดินหน้าต่อไปนะคะ ก้าวไปอย่างระมัดระวังนะคะ ค่ะ ก็ไม่ว่าจะลงทุนอะไรหรือคิดจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างก็ใช้สตินะคะ อยู่อย่างมีสติค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้เราก็พาคุณพ่อมาไหว้พระแค่วัดเดียวก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปรีวิวที่วัดไหนก็ฝากเพื่อนๆ กดติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะคะ พวกเราอาจจะรีวิวตามสถานที่วัดต่างๆ หรือสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ให้เพื่อนๆ ได้รับชมนะคะ ถ้าชอบผลงานของเรานะคะ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ ดังวูแมนคู่หูมีดีกรีค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดผลงานชิ้นใหม่ๆ ต่อๆ ไปของเรานะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ให้เราสร้างผลงานดีๆ ออกมานะคะ คลิปอาจจะไม่สวยไม่มืออาชีพเท่าไหร่ เพราะเรากำลังหัดตัดต่อแล้วก็ หัดลงคลิปใหม่ๆนะคะ ก็ต้องขอฝากติดตามด้วยนะคะ เพื่อนๆทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ค่ะและเมื่อไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ ก่อนเดินทางกลับนะคะ ก็จะมีร้านกาแฟเล็กๆ อยู่ด้านบนนะคะ ตรงที่กราบไหว้สักการะบูชาเลยค่ะ ตรงทางออกนะคะ หากใครเดินทางกลับอย่าลืมแวะมาอุดหนุนคุณพี่เขานะคะ เป็นร้านกาแฟนะคะ ร้านกาแฟเล็กๆนะคะ เป็นกาแฟสดค่ะ ราคาย่อมเยาไม่แพงเท่าไหร่แวะมาอุดหนุนกันได้เลยจ้า